MarketingOops Podcast Present China Market Insight ถนนทุกสายกำลังมุ่งสู่ประเทศจีน และคนจีนก็มุ่งหน้ามาบ้านเรา เราจึงอยากพาคุณเข้าถึงวัฒนธรรม พฤติกรรม และตัวตนของคนจีน ในดินแดนมังกรอย่างลึกซึ้ง รวมถึงความสำเร็จของ Tech Company และ Made in China ในยุคที่ทั่วโลกให้การยอมรับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ China Market Insight ครับ กับผมตั้มอิทธิชัยอัธกวีสุนทร Co-founder ของ Level Up China นะครับ เราเป็นเอเจนซี่การตลาดจีนครับ ที่ช่วยแบรนด์ไทยปั้นตัวเองสู่ตลาดจีน ไม่ว่าจะเป็นด้าน e-commerce นะครับหรือดึงดูดนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาด้วยกันนะครับผม วันนี้นะครับหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นแบบสอบถามแล้วก็ผลสำรวจนะครับที่ทาง TCIC Thai China Intelligence Center เนี่ยเขาได้ทำมานะครับกับคนจีนรู้สึกประมาณ 400 คนนะครับข้อมูลมีดังนี้นะครับสำหรับเราเนี่ยจะได้เอามาปรับเปลี่ยนแก้ไขแผนของเรานะครับรับมือกับนักท่องเที่ยวจีนรอบหน้าให้ได้นะครับอันดับต้นนะครับเขาบอกว่า 77%ของคนจีนทั้งหมดนะครับบอกว่าจะมาเมืองไทยก็ต่อเมื่อยกเลิกการกักตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นในไทยหรือในจีนแปลว่าต้องมี bubble ระหว่างกัน หรือยกเลิกทั้งสองฝ่ายเท่านั้นนะครับก่อนจะเดินทางเข้ามานะครับคราวนี้สำหรับคนที่บอกว่า23%เนี่ยที่บอกว่ากักตัวได้นะครับเขาบอกว่าต้องน้อยกว่า 7 วันนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเขาเสียเวลากันทำมาหากินหรือว่าท่องเที่ยวหมดนะครับผมคราวนี้เขา 77%เนี่ยที่เขาบอกว่าพอไม่มีการกักตัวปั๊บนะครับจะเกิดอะไรขึ้นจะมาเมื่อไหร่นะครับเขาค่อยๆทยอยมานะครับ 30%บอกว่า 1-3 เดือนเนี่ยมาแน่นอนครับอีก 28%นะครับบอกว่า 4-6 เดือนครับแล้วก็ 36%นะครับบอกว่ามากกว่า 6 เดือนขึ้นไปนะครับแปลว่าถ้าไม่มีการกักตัวแล้วนะครับเราจะต้องรอประมาณปีนึงเลยนะครับก่อนที่จะเห็นการท่องเที่ยวเนี่ยกลับมาตามสภาพปกตินะครับจำนวนเท่าเดิมนะครับหรือมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับคราวนี้อันต่อมาครับประเด็นที่น่าสนใจเลยเขาบอกว่าจำนวนการฉีดวัคซีนในไทยมีผลต่อการตัดสินใจของนักท่องเที่ยวจีนนะครับ 93% นะครับบอกว่าอันนี้เขาดูเป็นหลักเลยนะครับในการว่าจะมาเมืองไทยหรือไม่นะครับเขาเลยถามต่อครับว่ามากเนี่ยถือว่ามากน้อยแค่ไหนคือต้องฉีดวัคซีนเกินกี่คนนะครับถึงจะเริ่มเดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะครับ 33% ครับบอกว่าต้องฉีดมากกว่า 70% ของประชากรในเมืองนั้นๆหรือประเทศนั้นเลยนะครับแปลว่าถ้าเราจะ bubble กับภูเก็ตเท่านั้นเนี่ยเราจะต้อง make sure นะครับว่าในภูเก็ตเนี่ยฉีดมากกว่า 70% ซึ่งตรงกับทางกรมควบคุมโรคของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับแปลว่า 2 กลุ่มนี้นะครับมากถึง 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับที่บอกว่าต้องฉีดมากกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศนะครับถึงจะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยทั้งนั้นทุกคนนะครับรีบไปฉีดกันนะครับโดยเฉพาะของซีโนแวคนะครับเพราะว่า คนจีนนะครับเขาแนะนำและนิยมนะครับซีโนแวคมากที่สุดครับผมต่อมานะครับที่น่าสนใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้คนหลายๆคนเนี่ยก็คือประเทศไทยเนี่ยยังเป็นอันดับที่ 1 อยู่นะครับสำหรับประเทศที่คนจีนอยากจะมาท่องเที่ยวหลังจากโควิดครับแล้วก็ตามมาด้วยญี่ปุ่นนะครับเมืองไทยเนี่ยประมาณ 55% นะครับญี่ปุ่นนะครับ 24% นะครับสิงคโปร์ 11% เกาหลี 5% ยุโรป 4% แล้วอเมริกาอีก 1% นะครับแปลว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นใน position ที่ดีมากเลยนะครับว่าคนจีนอยากมาเที่ยวครับหลังจากโควิดนะครับแต่ว่าเมืองไหนนะครับที่เขาอยากจะมามากที่สุดครับแน่นอนครับต้องเป็นกรุงเทพนะครับ 40% ของคนบอกว่ามากรุงเทพแน่นอนนะครับ 34% นะครับบอกว่าเป็นภูเก็ตนะครับแล้วก็ 12% พัทยานะครับ 10% เชียงใหม่แล้วก็ 3% สมุยนะครับแปลว่าเรานะครับต้อง make sure ว่านอกจากภูเก็ตแล้วเนี่ยกรุงเทพเนี่ยพยายามจะเปิดประเทศให้เร็วที่สุดและ bubble ให้เร็วที่สุดเพราะว่าหลายๆคนอยากจะมาเที่ยวในกรุงเทพนะครับแต่ก่อนที่จะดีใจไปนะครับผลสำรวจนี้นี่จริงๆแล้วที่บอกไปตอนต้นว่าเมืองไทยเป็นอันดับต้นเนี่ยในเมืองที่เขาหรือประเทศที่เขาอยากจะมาเที่ยวมากที่สุด ก่อนหน้านั้นครับมีประเทศจีนด้วยนะครับแปลว่าเรานะครับไม่ได้แข่งแค่ประเทศไทยนะครับแต่แข่งประเทศจีนแปลว่าอะไรตอนนี้ครับคนจีนเนี่ยเขาด้วยความที่เขารู้สึกปลอดภัยในประเทศเขาเองเนี่ยเขาจะไปเที่ยวไหหนานครับซึ่งเหมือนภูเก็ตบ้านเรานะครับซื้อ duty free ได้ด้วยช้อปปิ้งตอนนี้บูมโอ้โหตูมตามมากนะครับตอนนี้ก็ลองดูนะครับว่าไหหนานเนี่ยเป็นคู่แข่งกับดีๆของภูเก็ตเลยนะครับต่อมาก็คือพวกมาเก๊านะครับหรือฮ่องกงอะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็อยากจะเที่ยวในประเทศก่อนนะครับถึง 51% ของคนทั้งหมดนะครับบอกว่าจะเที่ยวในประเทศก่อนนะครับก่อนที่จะconsider หรือว่าจินตนาการว่าอยากจะมาเที่ยวต่างประเทศนะครับผมคราวนี้เวลาถ้าเขามานะครับพฤติกรรมเขาจะมีการเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับก่อนโควิดเราเห็นนะครับว่า FIT หรือนักท่องเที่ยวอิสระที่มาเที่ยวเองเนี่ยเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจากแต่ก่อนแต่ก่อนเลยนะครับประมาณ 2017 เนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ที่ 30% นะครับแล้วก็ทัวร์ 70% หลังจากนั้นครับโตมาเป็น 50-50 แล้วก็เริ่ม มีสัดส่วนที่มากกว่าทัวร์นะครับตอนนี้นะครับผลสำรวจบอกมาว่าคนที่จะมาเที่ยวเองนะครับมีมากถึง 57% นะครับส่วนอีก 43% เนี่ยไม่มากับทัวร์นะครับทั้งนั้นเราเริ่มเห็นว่า FIT ยังมีบทบาทสำคัญอยู่นะครับทั้งนั้นเวลาเราทำแพ็กเกจอะไรต่างๆ หรือว่าบริษัททัวร์เนี่ยต้องดูแลให้ดีนะครับว่าจะทำ tailor-made นะครับหรือว่ามาปรับเปลี่ยนแก้ไขยังไงให้สำหรับนักท่องเที่ยวที่เป็น FIT มากขึ้นนะครับต่อมาครับเขาก็เลยสอบถามว่ามาเนี่ยจะมากลุ่มใหญ่กลุ่มเล็กกลุ่มกลางนะครับกลุ่มเท่าเดิมหรือไม่นะฮะ 32% นะครับบอกว่าจะมากลุ่มเท่าเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทั้งนั้นเขาน่าจะมากับทัวร์นะครับหรือว่ามากับ Family Member หรือว่าคนที่เป็นครอบครัวของเขาอยู่แล้วนะครับแต่ 63% ด้วยกันนะครับมากกว่าครึ่งนะครับบอกว่าจะมาเที่ยวในกลุ่มที่เล็กลงนะฮะเล็กลงกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเขาอาจจะกลัวโควิดนะฮะหรือว่าคล่องตัวมากขึ้นนะครับอีก 5% นะครับบอกว่ามาเที่ยวคนเดียวอยู่แล้วนะครับก็ไม่แคร์สื่อเลยนะครับผม นี่แหละครับก็คือทั้งหมดที่ทาง TCIC นะครับหรือศูนย์ข้อมูลอัจฉริยะไทยจีนนะครับที่ได้แชร์กลับมานะครับถ้าใครอยากจะไปดูข้อมูลแท้ๆนะครับรู้สึกดาวน์โหลดได้ด้วยเนี่ยอยู่ที่ tcic.info นะครับลองเข้าไปดูกันนะครับคราวนี้ครับก็หวังว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลสำคัญนะครับที่เราสามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขแผนของเราไม่ว่าจะเป็นแผนการตลาดหรือแผนรับมืออื่นๆนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวจีนนักท่องเที่ยวจีนทยอยเข้ามาเรื่อยๆหลังจากที่ bubble เราไม่มีการกักตัวเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ต้องมีการฉีดวัคซีนในเมืองนั้นๆเนี่ยเข้าใจว่าภูเก็ตตอนนี้ก็พยายามจะทำเป็น bubble สำหรับหลาย ๆ ที่นะครับแล้วภูเก็ตเนี่ยปีปีนึงรู้สึกว่าจะรับนักท่องเที่ยวได้เกิน 8 ล้านหรือ 10 ล้านเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับทั้งนั้นทั้งเกาะนะฮะอาจจะเต็มไปด้วยคนจีนเลยก็ได้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเราเองเนี่ยอยู่ในธุรกิจการท่องเที่ยวอยู่แล้วเนี่ยเราก็เลยหวังว่านักท่องเที่ยวจีนจะกลับมาอย่างเร็วที่สุดนะครับขอให้โควิดเนี่ยหายเร็วๆนะครับแล้วก็ เตรียมตัวกันให้ดีนะครับอึดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับก่อนที่นักท่องเที่ยวจีนจะกลับมารอบหน้าแล้วก็ผมมั่นใจนะครับว่าบูมกว่าแต่ก่อนแน่นอนครับวันนี้นะครับผมตั้มอิทธิชัยทวีสุนทรลาไปก่อนครับสวัสดีครับ